เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนเคยถูกตราหน้าถูกตั้งฉายาว่าเป็นตัวปัญหาของวงการเป็นตัวปัญหาของที่นั้นๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าเขาจะไปอยู่ในที่ไหนอยู่กับใครก็แล้วแต่เขามักจะมีปัญหาเขามักจะมีเรื่องตลอดเวลากลายเป็นตัวหาเรื่องหรือว่าเป็นตัวก่อปัญหาก่อเหตุก็ว่าได้นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าลองไปพิจารณาดูอย่างลึกซึ้งอย่างถ่องแท้อย่างเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะ เห็นอีกมุมมองหนึ่งก็ได้เพราะว่าปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเขาก็ได้นะครับอาจจะเป็นเพราะตัวเขาเนี่ยต้องการที่จะไป ดูแลสิ่งที่ มองว่ามันเป็นปัญหาแล้วเขาพยายามที่จะเข้าไปแก้ไขพยายามเข้าไปดูแลนะอันนี้คือคือในมุมมองของเขานะเขาก็เห็นว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่มันมันไม่เป็นระเบียบมัน ไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นเขาก็เข้าไปแก้ไขเข้าไปดูแล ให้มันเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นอันนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้ในมุมมองของเขาแต่ว่าคนอื่นมองว่าคนนี้มีปัญหา คนนี้ไปอยู่กับใครก็มีปัญหาคนนี้ไปอยู่ที่ไหนก็มีปัญหาไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็เห็นปัญหาตลอดและตัวเขาเองก็กลายเป็นปัญหาตลอดเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา แยกประเด็นก่อนนะครับว่าหนึ่งตัวของเขาเองมีปัญหาจริงหรือเปล่าจริงๆปัญหามันเกิดขึ้นจากตัวเขาไหมเออแต่เขาเข้าไปแล้วเขา ที่นั่นไม่มีปัญหาอะไรเลยที่นั่นเป็นที่ที่สงบสุขเป็นที่ที่มันสมบูรณ์แบบมันเป็นที่ที่ perfect อยู่แล้วผู้คนก็ดีอะไรก็ดีระบบต่างๆมันโอเคมันดีมันเยี่ยมทุกอย่างแล้วนะครับแต่พอเขาเข้าไปแล้วไปสร้างปัญหาไปทำให้มันเกิดปัญหาไปทำให้มัน มีเรื่องมีราวอะไรขึ้นมาเป็นปัญหาใหญ่โตคนนี้มีปัญหาแน่นอน ถ้าพิจารณาอย่างเงี้ยคนนี้มีปัญหาแน่นอนคือตัวเขาเองนะมีปัญหาเพราะว่าไปแล้วมันแทนที่เรื่องมันจะง่ายก็กลายเป็นเรื่องยากแทนที่มันจะคล่องแทนที่มันจะไปตามแนวทางของมันตามระบบที่มันควรจะเป็นตามสิ่งที่พึงได้พึงมีพึงเป็นแต่มันไม่เป็นไปตามนั้นคนคนนี้เข้าไปอยู่แล้วปุ๊บมัน มันทำให้ ระบบอะไรมันรวนไปหมดนะเรื่องที่ง่ายๆมันกลายเป็นเรื่องยากไปหมดอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เขาน่าจะมีปัญหานะครับแต่อีกแบบหนึ่งก็คืออีกคนหนึ่งก็คือคือคนที่เขาเข้าไปแล้วก็เจอว่าเออทุกที่เนี่ยมันล้วนแล้วแต่มีปัญหาเนาะมันก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆพอเขาไปเจอเขาก็พยายามที่จะไปจัดการพยายามที่จะไปดูแลพยายามที่จะไปปรับให้มันมันเข้าที่เข้าทางเข้าร่องเข้ารอยอยู่ในรูปในรอยอย่างที่มันควรจะมีอย่างที่มันควรจะเป็นแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นคนที่เข้าไปจัดการกับปัญหานะ คนอื่นอาจจะมองว่าเออเขาเขามีปัญหาตลอดเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือที่ตรงนั้นมันมีปัญหาอยู่แล้ว <laughs> ที่ตรงนั้นมีปัญหาอยู่แล้วกลุ่มคนตรงนั้นมันมีปัญหาอยู่แล้วคือมันมีปัญหาในเชิงระบบมีปัญหาในเชิงของการสั่งการการ สร้างความสัมพันธ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในเนื้องานก็แล้วแต่มันมีปัญหาอยู่แล้วเขาเห็น จุดอ่อนเขาเห็นข้อบกพร่องเขาเห็นความผิดพลาดเขาก็พยายามที่จะเข้าไป แก้ไขปัญหาด้วยความพยายามของเขาเพราะว่าพอเขาไปอยู่ณที่ตรงนั้นแล้วเขาเห็นว่ามันเป็นปัญหาก็พยายามที่จะช่วยแก้ปัญหาช่วยที่จะปรับระบบอะไรต่างๆให้มันดีขึ้นไม่ใช่เพื่อตัวของเขาเองแต่อาจจะเพื่อ คนที่ทำงานในที่นั้นเพื่อองค์กรที่นั้นหรือบางทีอาจจะไม่ได้เพื่อองค์กรที่นั่นหรืออาจจะไม่ใช่เพื่อคนที่นั่นเพราะว่าเขาอยู่ได้แล้วแต่ก่อนเขาก็อยู่ได้มามันไม่เกี่ยวกับคนคนนี้เลยนะครับแต่พอคนคนนี้เข้าไปเนี่ย เขาทำงานไม่ได้หรือเขาไม่สามารถที่จะ ทำงานแบบ มีความสุขหรือว่าอย่างที่ควรจะเป็นได้เขาก็พยายามที่จะหาพื้นที่ให้กับตัวเองว่าเออถ้าตนเองได้ทำงานเนี่ยมันควรที่จะทำงานได้แบบนี้แบบนี้เขาก็พยายามที่จะไปปรับปรับทั้งตัวเขาเองปรับทั้งตัวคนอื่นปรับทั้งตัวระบบของงานก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมองว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่ตัวปัญหาก็ได้นะครับอาจจะมองว่าคนคนนี้พยายามที่จะไปแก้ไขปัญหาแล้วทำไมเวลาที่เขาไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยู่กับใครแต่แล้วก็แล้วแต่ <laughs> มีปัญหาตลอดเลยเพราะว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าที่ทุกที่มีปัญหาไม่ว่าเราจะอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่กับใครนะครับผมว่ามันมีปัญหาทุกที่นะไม่ว่าระบบที่เรามองจากข้างนอกเข้าไปแล้วมันสวยหรูมัน perfect แล้วมันดีแล้วนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ข้างในจริงๆน่ะเขาก็จะรู้ปัญหาเขาก็จะนั่งบ่นกันนะเขาก็จะ มีบท สนทนาในวงกาแฟในในวงกลุ่มคนที่นั่งกินกาแฟกันหรือว่าในในวงข้าวหรือว่าในวงไหนก็แล้วแต่ในวงสนทนานะครับเขาก็จะมีการอืมคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นระบบของเราน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือจริงๆมันมีปัญหาทุกที่เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปจัดการกับปัญหาเนี่ยมันก็จะต้องเสี่ยงนะครับเสี่ยงต่อการถูกตราหน้านะว่าเออคนนี้มีปัญหาแต่ก่อนเขาก็อยู่กันได้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าคนที่อยู่กับปัญหามองไม่เห็นปัญหาแต่ว่าคนที่เข้าไปใหม่หรือว่าคนที่เป็นผู้บริหาร ที่เข้าไปบริหารใหม่เนี่ยเขาก็จะเห็นปัญหาแต่คนที่อยู่เดิมๆมันไม่มีปัญหาใดๆหรือเห็นปัญหาแต่ว่าเขาก็ ยอมจำนนกับปัญหาเพราะว่าเขาไม่ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ไม่มีอำนาจในการบังคับบัญชาไม่มีอำนาจที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะฉะนั้นเขาว่าไม่เปลืองตัวดีกว่าอยู่เฉยๆเขาก็เลยกลายเป็นคนไม่มีปัญหาแต่ไอคนที่มีปัญหาก็คือเขายอมที่จะเปลืองตัวเขายอมที่จะเจ็บเขายอมที่จะ แลกอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไปทำให้ระบบตรงนั้นน่ะมันมันดีขึ้นอันนี้ก็น่าจะเป็น เหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปมองว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีปัญหาเป็นคนเรื่องมากเป็นคนเยอะอะไรต่างๆนะครับเพราะต้องพิจารณาให้มันลึกซึ้งว่าจริงๆแล้วมันมีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วหรือไม่แล้วเขาพยายามที่จะมา แก้ไขปัญหาเพราะมันเกี่ยวข้องกับตัวเขาเองด้วยเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกที่มีส่วนได้เสียในนั้นด้วยนะเขาก็เลยต้องการที่จะแก้ไขปัญหาอย่างน้อยก็คือเขาทำให้ให้การทำงานของเขานะมันมันมันสามารถที่จะทำงานได้สามารถที่จะ เคลียร์พื้นที่ให้เขาได้มีมีมีพื้นที่ในการทำงานได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขาเพราะว่าถ้าเขาเข้าไปแล้วเขาอึดอัดเขาทำงานไม่ได้สุดท้ายเขาก็ออกมาเขาก็อยู่ไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นปัญหา กับตัวเขาเองเนี่ยมันก็คงจะ เออมันก็เขาก็น่าจะคือตัวปัญหาอย่างที่เราเราเราว่าเขานะครับแต่ว่าถ้าเขาเข้าไปแล้วเขาเป็นคนที่หวังดีกับหน่วยงานกับองค์กรกับคนทั่วไปที่เขาเห็นว่าโอ้มีความทุกข์ทรมานมีความกดดันมีความเก็บกดมีความ รู้สึกไม่พอใจลึกๆจนเก็บเก็บกดเอาไว้นะครับจนเครียดนะครับแบบนี้เขาพยายามจะไปแก้ไขระบบที่มันควรจะเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นเขาก็พยายามที่จะไปไขก๊อกพยายามที่จะเปิด ให้มีพื้นที่ให้ระบบมันสามารถที่จะเดินไปได้แบบนี้ก็เรียกว่าน่าจะไปช่วยมากกว่านะครับแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าไปทำอย่างนั้นมันก็ไปกระทบกับคนที่เขามีผลประโยชน์อยู่แล้วเขาคุม ปัญหาคือคือคือเขาเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากการที่มันมีปัญหาตรงนั้นอยู่เขาก็ย่อมที่จะมองเราว่าเรากลายเป็นตัวปัญหาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็มองในสองมุมนะครับก็คือหนึ่ง คนคนนั้นมีปัญหาเอออันนี้ต้องต้องจัดการเอาก็คือคนนี้ไม่เหมาะกับองค์กรไม่เหมาะกับหน่วยงานตรงนั้นก็ต้องปรับเขาออกไปอันนี้ถูกต้องถ้าเขามีปัญหาจริงๆนะครับอย่างที่สองคือ ที่นั่นน่ะมันมีปัญหาอยู่แล้วคนที่นั่นก็ก็ประสบกับปัญหาอยู่แล้วเขาพยายามที่จะไปแก้ไขปัญหาอาจจะไปกระทบกับใครบ้างบางครั้งนะครับจนกลายเป็นปัญหาอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เขาต้องเข้าไปแก้ไขเข้าไปจัดการอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขาด้วยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับที่ทุกที่นะครับหน่วยงานทุกหน่วยงานองค์กรทุกองค์กรสังคมทุกสังคมผมเชื่อเลยว่าคนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปมีกฎกติการ่วมกันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็ล้วนแล้วแต่มีปัญหาทั้งนั้นมีมากมีน้อยมีรูปแบบ ที่มันแตกต่างกันไปแต่เชื่อเหลือเกินว่ามันมีปัญหาเพราะฉะนั้นเขาจ้างเรามาทำงานเพื่อที่จะมาแก้ปัญหางานก็คือปัญหาเมื่อมันมีปัญหาเราก็จะต้องไปแก้นะครับคนที่ถูกจ้างมาคนที่ถูกให้เข้ามาเป็นสมาชิกหนึ่งในองค์กรหนึ่งในสังคมนั้นนะครับก็ต้องเข้าไปแก้ปัญหาถ้าเขาไม่ถ้าไม่ได้เข้าไปแก้ปัญหาก็ต้องยอมรับสภาพเราต้องยอมจำนนกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็อยากที่จะนำมาบอกเล่าเก้าสิบกันวันนี้ถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่งบอกว่าเราเป็นตัวปัญหาก็มาพิจารณาจริงๆว่าจริงๆแล้วเราตั้งใจที่จะเป็นตัวก่อกวนเป็นตัวสร้างปัญหาจริงๆหรือไม่หรือว่าจริงๆแล้วแล้วเราเพียงแต่ว่าอยากที่จะไปแก้ปัญหาตรงนั้นที่มันมีอยู่แล้วเราก็เลยถูกตราหน้าจากคนที่เสียผลประโยชน์ตรงนั้นหรือว่าไปขัดแย้งกับเขาเนี่ยว่าเรากลายเป็นตัวปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็มองได้สองมุมนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกัน กดไลค์กดหัวใจเนาะกดแชร์ไปให้กับคนอื่นๆได้รับชมรับฟังด้วยหรือว่าจะคอมเมนต์ติชมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะแชร์ความคิดเห็นกันได้หรือเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่ตั้งใจนำเสนอให้กับทุกท่านในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ